สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อตค่าย PP ครับผม มาวันนี้ก็ มาอยู่กับเกมสปีดโบนันซ่าครับผมมาอยู่กับ ค่าย G2G 778ครับผมวันนี้ก็ มาบึงครับมา จะสปีดโบนันซ่าหรือสปีดโบนาเกลือครับผมวันนี้ก็พกมาที่ 2,000 เลยครับผม มาบึงพี่น้อง มาลุ่นซอยแน่ เล่นครั้งแรกนะครับยังไม่เข้าใจอะไรครับผม ขอศึกษาแป๊บหนึ่งนะครับผม แต่ก็ไม่แป๊บนานหรอกครับมา เอา มันเดิมพันมันอันไหนครับยังงงๆ ขอปรับกดกลับไปกลับมาก่อนครับ ขอศึกษาแป๊บหนึ่งครับผม อันไหนเนาะเอา ลองดูครับ มันใช่อันนี้ไหมอ๋อ ปรับไปที่20แล้วกันครับผม เงินเดิมพัน20 บาทครับมา ซื้อ free spin มันต้องเปิดหรือต้องปิดอ๋อมันต้องปิดครับ ปิดหรือเปิด อ๋อซื้อไปที่1,600ครับผม มาเบิ่งครับโอ้บักฝาหน้าหน้าครับผมกล้วยครับผม มา ได้ไปแล้ว60 บาทหรือเปล่าเอ้า free spin ซื้อ free spin ไปครับบังแรกครับ โดนไปแล้วครับ1,600ครับผม มา10 ครั้งมาโดนครับ โอ้สวยครับผม โอ้สวยไปอีกทีโอ้โห สวยงามครับ คูณเท่าไรครับ คูณ23ครับแตกไป1,361 บาทครับโอ้โหเปิดหัวไม้แรกครับ ก็ไม่ถือว่า ก็อูอยู่นะครับ เอาไม้แรกก็เกือบได้ค่า free spin แล้วครับมาปักกล้วยครับผม คูณเท่าไรครับมาโอ้โหคูณ17ได้ไป176โอ้ยังเบาอยู่ครับไปต่อครับ ไปครับ ไม่มาครับเอา โอ้บักองุ่นครับบักกล้วยครับผม เท่าไรครับคูณเท่าไรโอ้ยคูณ12ยังเบาอยู่ครับได้ไป220ครับโอ้บักแตงโมครับผม โอ้คูณ10ได้ไป80ยังเบาอยู่ครับโอ้โห อ๋อก็ถือว่าได้ค่า free spin คืนอยู่ครับเอ้า ได้ไป1,800ครับ จัดต่อดีไหมครับ จังหวะนี้ต้องจัดต่อแล้วครับมาอีกสักทีครับ โอ้สวยครับผมเข้าโบนัสอีกแล้วซื้อเอาครับผม <laughs> ซื้อเอาครับมา10ครั้งครับ มาดูครับสิเกลือป่ะครับ โบนัสเกลือครับผม <laughs> โอ้บักแตงโมอีกแล้วครับผมโอ้ คูณ3โอ้โหได้ไป24บาทครับ ไปต่อเลยครับผม ลูกอมครับผมโอ้บักแตงโมอีกแล้วบักกล้วยครับบักบานาน่าครับผมโอ้สวยครับ จังหวะนี้คูณเท่าไหร่ครับ คูณ18ไปได้ไป878บาทครับผม ไปครับ ก็ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่ครับผม กล้วยอีกแล้วครับ สวยครับผม คูณ100โอ้โหคูณ109บาทโอ้โห แตกไป1,800ครับผมสวยงามครับผม1,837บาท เอาสวยครับผม อีกที บักแตงโมอีกแล้วกล้วยครับผมโอ้ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลโอ้ องุ่นอีกแล้วโอ้โห สวยงามครับผม โอ้คูณเก้าโอ้โหแตกไป 1,200ครับผม 1,202 บาทครับผม ไปต่อเลยครับโอ้โหบวก free spin บวกไปอีก5เทียครับผมโอ้โห จัดไป โอ้คูณเท่าไหร่ครับ คูณ16ครับผม ได้ไป780ครับผมโอ้โหกำไรเหลือๆครับผมไปต่อกันเลยครับผม โอ้ ไป เอ้ยโบมาครับ โอ้ยโบมาอีกแล้ว โอ้ ได้ไปทั้งหมด 4,764 บาทครับผมโอ้โห ก็ไม่ถือว่าเกลือเท่าไรนะครับผม ก็ พอครับ จบครับ เซาเซาเซาครับผม พอส่ำนี้แหละครับก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนำเด้อครับ อยากให้เล่นเกมหยังก็ลองเม่นมาครับ อย่าลืมนะครับ ค่าย G2G 778 ครับผม ฝากไว้ให้คิดนะครับผม อย่าลืมนะครับ ไปก่อนแล้วครับผม